สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถสวยสภาพพร้อมใช้ครับ มือเดียวป้ายแดง ปี 2012 นะครับ Chevrolet Cruze นะครับ 1.8 ออโต้ครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ไฟท้าย LED รถจัดทรงมาให้เรียบร้อยนะครับ 149,000 บาทนะครับ รถอยู่ที่คลอง 7 ปทุมธานีครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกที่ชอบและสนใจ ส่งได้ทั่วไทยนะครับ รับประกันได้รถแน่นอน แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งนะครับ ยางใหม่ครับ ปี 2022 เลยครับ จัดทรงมาให้เรียบร้อย สีสันเงาฉ่ำเต็มลำนะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานราคาแสนกลางนะครับ คันนี้ได้มือเดียวป้ายแดงปี 2012 เลยครับ เอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับ รถสวยรถดีเช็คแล้วคัดแล้วนำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ มาชมมาเช็คดูได้ครับ อยู่ที่คลอง 7 ปทุมธานีนะครับ รถสวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับ คัดแล้วเช็คแล้วนะครับ ใครที่ไม่มั่นใจใน Chevrolet Cruze นะครับ ศึกษาเพิ่มเติมได้ครับในแฟนเพจแฟนคลับของ Chevrolet Cruze นะครับ ตาม Chev Cruze Club นะครับ ที่แฟนเพจ Facebook นะครับ ก็จะมีคนที่ จะสามารถแบ่งปันประสบการณ์ให้กับสมาชิกใหม่ หรือใครที่อยากจะศึกษาเพิ่มเติมเข้าไปได้เลยครับสำหรับผมนะครับก็ศึกษาเพิ่มเติมในส่วนของ Chevrolet มา 1 ปีนะครับ เพราะว่าเนื่องจากกลัวว่าจะไม่มีศูนย์ซ่อมและเอารถมาลงขายแล้วจะขายอย่างไรใครจะสนใจ และคนซื้อไปจะไปซ่อมที่ไหนดูแลที่ไหน ก็มีอะไรมีอู่เก่งๆ มีเยอะเลยครับ ในแฟนเพจ Facebook เข้าไปศึกษาได้ครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ ในราคานี้สภาพนี้นะครับ มือเดียวป้ายแดงครับ ไมล์แท้ 160,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ กุญแจรีโมทระบบไฟฟ้าทั้งคันครับ รถสวยทรงดี คัดแล้วเช็คแล้วนำมาฝากให้กับสมาชิก ที่กำลังหารถใช้งานราคาแสนกลางนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าท่านไม่มั่นใจท่านจะพาเพื่อนพาช่างมาช่วยเช็คช่วยตรวจสอบก็ได้นะครับ แต่ที่แน่นอนคือเราก็คัดแล้วนะครับ จากทีมงานมืออาชีพนะครับ รถไม่ดีไม่สวยเราก็ไม่ซื้อนะครับ เพราะว่าซื้อมาก็ปวดหัวขายไม่ได้อีกต่างหาก แล้วก็จะทำให้เราเสียชื่อเสียงด้วยครับ ฉะนั้นเราสร้างชื่อดีกว่าครับ ดีกว่าทำลายชื่อเสียงนะครับ น้องคนนี้ก็คัดรถสวยส่งรถอย่างมีคุณภาพนะครับ คัดรถมาลงช่องอยู่บ่อยมากๆนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านและที่ติดตามอยู่นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ อย่างเช่นคันนี้นะครับ เป็น Chevrolet Cruze นะครับ 1.8 ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ ถ้าท่านไม่มั่นใจก็ไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ใน YouTube ก็มีคนรีวิวนะครับ แบบเฉพาะเจาะจงสำหรับผมนี่เรียกว่าชี้เป้ารวมถึงการันตีการจัดส่ง การันตีสภาพ การันตีการโอนนะครับ เอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับ กับรถสวยๆสภาพดีๆนะครับ Chevrolet แค่ไม่อยู่ในเมืองไทยนะครับ รอบๆบ้านเราก็ยังมีศูนย์มีการผลิตอยู่นะครับ ฉะนั้นก็ลองศึกษาเพิ่มเติมนะครับสำหรับคันนี้สวยครับ ไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนการันตีโครงสร้าง ใครที่สนใจนะครับ มาเช็คมาชมนะครับ อยู่ที่คลอง 7 ปทุมธานี บริการจัดส่งให้กับสมาชิกทั่วไทยได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานนะครับ จะพยายามหารถสวยๆคัดงามๆมาฝากสมาชิกนะครับ สมาชิกเลือกที่ชอบจัดที่ใช่ ซื้อที่ไหวนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ รถสวยรถดีฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ขอให้ท่านได้รถสวยๆไปใช้งานนะครับ คันนี้พร้อม